สวัสดีค่ะทุกคนต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่น้องพาไปชมบรรยากาศข้างหนองเมื่อกี้นะเว้ยเจอป้าด้วยทักทายป้าดีกว่า ป้าไปไหนมาเนาะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูไออะไรนะ ดูพืชผัก เหมือนกันอะไรปะเกเหรอ ไปไหนมาจ้า
แหน่ชื่อต้นหรอ
แล้วก็แล้วตอนน่ะไปดูวัวมาค่ะ มันเก็บเบียนต่อละเทดันตั้งก่อนที่ ดีดิยิ้มสวยๆนะคะ ดีก็ยะมาดีใจสองนิ้ว
นี่สิ
จ้วนเบียนต่อละ นี่เบียนต่อละ
อยู่ในแบบอีสมอเลย
อ๋อไหนขอดูหน่อย นี่ อาวุธอาวุธที่ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะไปดูวัว นี่ผู้สูงอายุเขาก็มี มีน้ำ น้ำอะไรนะ เอ๊ะจะพูดก็พูดไม่ออกอีสามหมอไอ้ น้ำเกลือน้ำเกลือแล้วก็มีดไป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  นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ชีวพันธุ์ ตู้ชีวพันธุ์เดี๋ยวไปทักทายพี่เขาดูนะคะ ฉันจองแล้ว สวัสดีดอนเนี่ยค่ะสวัสดีค่ะ ได้แถอภาษาห้าตัวดอนเดี๋ยวก่อนดอนสบัดดอนเนี่ยเลย
แล้วก็แล้วก็
ไปดูไปดูผักของพี่เขากันนะคะ พี่ปลูกผักอะไรบ้างนะคะ
สลัดแก้วฟิเล่สลัดคอส
โอ้โหเยอะเลยนะพี่เขาก็แบบเก่งมากเลยอะทุกคนพี่เขาทำเองคนเดียวหมดเลยนะตั้งแต่ขุดแปลงแล้วก็ ปลูกผักอะไรพวกเนี้ยแต่ก็ยังมีกันเอามือกันอีกเนาะเขาก็ช่วยๆกันทำ ว้าวสวยมาก
นี่ค่ะอันนี้สลัดแก้ว นี่ฟิเล่ด้านนั้นก็เป็น
สลัดแก้ว
baby cos
อะไรนะอันนี้สลัดแก้วใช่ไหมพี่
ใช่
สลัดแก้วอันนี้ค่ะหมอ
ฟิเล
ฟิล่เล่อันนั้นอะ baby cos
ค่ะ
อันนี้อันนี้ ปลูกได้กี่เดือนแล้วคะเออไม่ใช่กี่วันคะ
อันนี้ปลูกได้สี่อาทิตย์แล้วค่ะ
สี่อาทิตย์อีค่ะหมอฟิลเล่หมอแต่แม่สลัดก็ จำไม่ได้สลัดสลัดแก้วปลูกได้กี่เดือนแล้วคะไม่ใช่กี่วัน
สลัดแก้ว สี่อาทิตย์เหมือนกันค่ะ
สี่อาทิตย์เหมือนกันแต่ว่าโอ้หัวมันใหญ่มากเลยนะมันสวยมากเลยอะ อันนี้ baby cos นะ baby cos สวยๆโอเคได้น่ากินมากเลยอะทุกคนใครที่สนใจผักก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะ ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า ส่งของโครงการอะไรนะพี่โอกระจูเนาะใช่ไหมคะ ดูสวยอะเห็นแล้วแบบ มันหิวใจสุดๆใช่
อินทรีย์ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยไม่ได้ใช้ยา
ใช่ อันเนี้ยมายืนตรงเนี้ยได้กลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นอะไรนะ กลิ่นปุ๋ยหมัก ใช่แบบหยวกกล้วยอะไรพวกนั้นน่ะเนาะ มันจะกี่ยันเมื่อกี้เสี้ยว สวยมากเลย เดี๋ยวพี่เขาเพิ่งมารดน้ำเสร็จนะคะ จะกลับแล้ว เดี๋ยวเราไปดูแปลงต่อไปกันต่อ นี่ก็จะเป็นน้ำที่เขากรอกไว้นะ เพราะว่าที่นี่อ่ะ ถามว่ามีน้ำไหมมันก็มีนะ แต่แบบ ช่วงหน้าแล้งอ่ะ มันก็ขาดอยู่ เดี๋ยวไปดู เอออันต่อไป โรงเรือนต่อไป แต่ว่า ก็ยังไม่ได้ถามเขาเนาะ อันนี้ก็เพิ่งลงใหม่ ลงใหม่แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้ก็มีสลัดแก้วด้วย ยังไม่ดูดีกว่า เดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันดีกว่า เออไม่ใช่ โรงเรือนอื่นกันนะคะ ปิ้ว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  เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะ เขาจะตื่นมาเก็บกันละ ตื่นมาเก็บกันแต่เช้าเลย ขึ้นไปส่งที่เชียงใหม่นะ นี่ ขออนุญาตหน่อยนะคะพี่ แปลงดารุณี อันนี้ก็สวยมาก อันนี้ก็น่าจะปลูกได้แค่ประมาณสามอาทิตย์นะคะ สามอาทิตย์พอได้หนึ่งเดือนปุ๊บเขาก็จะเริ่มเก็บกันละ เขาจะตื่นมาเก็บกันแต่เช้าเลยนะ ตีสามตีสี่อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ชาวบ้านเขาจะตกลงกันด้วย แล้วก็ บ่อยๆอ่ะ พอเขาขัดพืชผักพวกนี้เสร็จเขาก็จะขึ้นไปส่งที่เชียงใหม่เลย เก็บวันนั้นแล้วก็ส่งวันนั้นเลยนะคะ อันนี้เขาก็ยังไม่ได้ปลูกอะไร อันนี้ก็เขียวชอุ่มเลย มี สลัดแก้ว เบบี้คอส แล้วก็อะไรนะ ถามแล้วถามอีกจำไม่ได้ ความจำไม่ค่อยดีด้วย <laughs> โอ้อันนี้เขียว พามาชมนี่ดีกว่า เขียวๆหมดทั้งซุ้มน่ะดี อันนี้เป็นของป้า ป้าหนูนะ นี่ แกก็ทำคนเดียวเหมือนกัน ส่วนใหญ่เขาจะทำคนเดียว นี่ อันนี้ก็สวยมาก นี่นะ พูดอีกรอบหนึ่ง ใครที่อยากได้ผักนะ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งเยอะๆได้ ส่งให้ได้นะคะ ส่งออนไลน์อะไรพวกเนี้ย ภาคกลางภาคเหนืออะไรนี้ คิดว่าน่าจะส่งได้นะ ส่งได้แหละ อันนี้ก็จะเป็น ฮ่องเต้หรือเปล่า คณะฮ่องเต้ สวย เห็นแล้วแบบมันดีมากเลยอะ มันมีหลายโรงเรียนมากเลย แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวทยอยแบบถ่ายให้ทุกโรงเรียนเลย ที่นี่อ่ะ ยังคงใช้วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายนะ ไม่เร่งรีบอะไรทักอย่างเลย ดีมาก แล้วตรงนี้เป็นโรงเรือน โรงเรือนเพาะพืชผัก เดี๋ยวพาไปชมนะ ขออนุญาตนะทุกคน ขออนุญาตจริงๆ ไม่ได้เข้าไปทำอะไร เข้าไปถ่ายเฉยๆจ้ะ แต่เมื่อกี้คุยกับพี่เขาก็บอกว่าถ่ายได้ก็ไม่มีอะไรนะ นี่ โอ้ย เยอะเลย นี่ฝั่งนี้ก็มี ก็มีประมาณนี้นะ ต้นเล็กๆแบบเนี้ยปลูก ปลูกอะที่แรกอะที่เคยมาปลูกนะ เห็นแบบเออ ก้ามันมันเล็กอะนะ นึกว่าแบบมันจะไม่รอดเนี่ย แต่มันแปลกดีนะ มันอัศจรรย์มากเลย มันสามารถรอดได้และแบบโตไวมากด้วยนะ เจ๋งมากเลยอะ นี่ยามเย็นเด็กๆเขาก็จะมา ปั่นจักรยานมันออกกำลังกายนะ จะไปไหนกันจ้าสาวๆ สวัสดีค่ะ เถระดักวอเลีย ใจกว่าแล้วนะหมดแรงเนอะ เดี๋ยวมัดอันนี้ไว้ ปั่นจักรยานแบบนี้ทุกวันหรือเปล่าจ๊ะ ตุกลูตุกลูตุกลู โอ้โห แปลงนี้ก็งามเต้เหมือนกัน อันนี้แปลงแสงตะวัน มีปลูกอะไรอย่างบ้างเนาะ โอ้ย ส่วนใหญ่เขาจะมัดหมดเลยนะ แต่ว่าเออมัน มันมันแกะยากอะ่ะ มันก็ไม่อยากให้แมลงเข้าไปเนาะ เดี๋ยวแอบแอบแบบ ถ่ายให้แบบแบบนี้ แง้มเข้าไปถ่าย อันนี้ก็จะเป็นสลัดแก้วเหมือนกัน เฮ้ย หนูก็มอหมอ พี่ๆไปไหน พี่ๆไม่มาเหรอ ปั่นจักรยานไปโอ นี่มาดูแปลงนี้กัน ป๊าดโธ่ แปลงนี้ก็งามเหมือนกันนะ น้องข้าวโพดเหรอ ของข้าวโพดเหรอคะ ว้าว อันนี้เขาก็กรอกน้ำไว้ อ๋อ ใช่ อันนี้ของ ของญาติเราเอง ปิดปิดโอ้ สวย สวย สวยมากเลย สวยเหมือนคนไทยเลยเนาะ อันนี้เริ่มออกเหลืองแล้ว สลัดแก้ว อะไรนะ พี่ หมูเหรอ ฮะ อ๋อ พี่พี่ใช่ไหม พี่พี่ใช่ไหม อ๋อ
Kaya
ฮะ
Kaya.
อ่ะรถจักรยานนี่ เออรถแบบนี้อ่ะ ให้พี่ออกกำลังกายเนาะ พี่พี่ขยัน พี่พี่ออกกำลังกาย นี่อันนี้ก็สวย สวย สวยมาก ใช่ นี่มาดู มาดูพัตตีนี่ มาดูพัตตีหรือจอจอนี่เนาะ รดน้ำผักกัน มันซื้อได้ใครจ้ะ ซื้ออะไรนะใครจะยะ
เออ
นี่ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีน้ำนะคะ อ๋อนั่นเรียกว่าเบียร์
แล้วก็เบี้ย
อ่า
เมื่อกี้แล้วก็ละ
อันนี้พี่เขาพ่นพ่นยานะพ่นยาซากุระ ซากุระเนี่ยช่วยช่วย
ต้นยาวแค่ชีวพันธุ์ชีวพันธุ์
ชีวพันธุ์ใช่ไหม
อืม
ใช่
ชีวพันธุ์ชีวพันธุ์
ชีวพันธุ์เขาช่วยทำอะไรนะพี่
แค่ในการเจริญเติบโต
อือฮึ นี่อ๋อแต่เดี๋ยวก่อนแต่ นี่พรุ่งนี้จะเก็บแล้วนะพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมคะพี่
เออไม่ได้เก็บตรงนี้
อ๋อยังไม่เก็บ
อยู่โน่นเลยนะ
อ๋ออันนี้ยังไม่เก็บนะคะ
อันนี้ยังอันนี้ยังไม่เก็บ
อีค่ะแก้ผังจะเลย
คอร์สเบบี้คอร์ส
อ๋อพี่เขาจะ ปลูกจะเก็บ baby cos โอ้โหโอ้ยโอ้ย <laughs> ไปกันต่อ นี่แปลงของใครนะ อันนี้ก็ปลูก baby cos เหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูของแม่หนูนะ ว้าวอันนี้ก็เขียวมากเลย เขียว นี่หมูน่ะเนอะ เออใช่เมื่อกี้เราเข้าไปดูแล้วเนาะ ของแม่นิติกรเนาะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็ใหญ่อันนี้ก็จะเก็บพรุ่งนี้อันนี้ก็จะเป็น เป็นห้องจากอะไรก็ baby cos
ขอแม่
อันนี้เขาเรียกว่าสลัดแก้วหรือว่า baby cos นะสลัดแก้วเนาะอันนี้เขาจะเก็บพรุ่งนี้
ขอแม่
ลูกใหญ่มากเลยเนาะ
ขอแม่
แต่ละแต่ละหัวหัวใหญ่มากคือแบบหัวหนึ่งอะคิดว่าน่าจะถึงโลอะเกือบโลอะเออใหญ่มาก
ขอแม่ ขอแม่
ของแม่เหรอคะ ไม่ใช่มั้งอันนั้นเขาก็เพิ่งปลูกเมื่อวานเนาะ
ฮะ
ปลูกใหม่ๆเลยผู้ชีวพันธุ์นะของแต่ละคนอันนี้จะเป็นน้ำมงน้ำหมักอะไรพวกเนี้ยค่ะ เดี๋ยว มาให้ดู แม่กำลัง แม่กำลังทำอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน น่าจะเป็นพ่นน้ำหมากแหละเจ้ามนพ่นน้ำหมากเนื้อ มันพ่นน้ำหมากน่ะ อ๋อ ให้น้ำให้น้ำเพราะว่าช่วงเนี้ยน้ำมันขาดมันมันมันไหลไม่ดีเขาเพิ่งไปซ่อมมันเมื่อวานมั้งมันยังไหลไม่ดีเขาก็เลยแบบเออแก้ปัญหาโดยการที่ใช้ ถังน้ำอะ ถังพ่นยาอืมแต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นน้ำอะไรเนี้ยพ่นน้ำจ้ะ นี่ นี่เลย ของแม่สวยมากภูมิใจแม่เก่งมากเลย <laughs> นี่แต่ละหัวนะทุกคนดูดิหัวใหญ่ๆเบิ่มเริ่มเลยแม่บอกว่าเพิ่งได้หนึ่งเดือนเมื่อวานเมื่อวานก็เข้ามาดูกับแม่นะเมื่อวานแม่ก็ มาให้น้ำผักเหมือนกัน ให้วันละครั้งแต่ให้ไม่เยอะนะเนี่ยจริงๆต้องเก็บแล้วนะแต่ว่าคือแบบ ยังไงอะ มัน มันต้องรอคิวอะเนาะถ้าเกิดใครสนใจนะก็สามารถสั่งเข้ามาได้ นี่ อันนี้ baby cos นะจ๊ะโม
เขาติดเนี่ย
ฮ่องเต้ baby ฮ่องเต้โอ้ต้นใหญ่มากเลยนะ
ไม่มีใครในสาระเกี่ยวให้เนี่ย
เออสลัดแก้วก็สวยสลัดแก้วก็เพิ่งได้เดือนหนึ่งเหมือนกันอันนี้ได้เดือนหนึ่งอันนี้ฝั่งนี้จะได้สามอาทิตย์ต้นนี้มันต้นอะไรเนาะมันใหญ่กว่าเพื่อนเลยอะ อันนี้จริงๆมันก็เป็น baby cos เหมือนกันเจ้าหมอ baby cos หมอ อันนี้เพิ่งให้น้ำไป
โอ้แล้วเบบี้คอร์ล่ะ
เออ นี่ค่ะสลัดแก้วสลัดแก้วก็เริ่มแบบ ม้วนตัวแล้ว เป็นหัวหัวหัวแล้ว ไปบาสูบอย่างนี้ได้ใช่ไหม baby สลัดแก้วฮะ สลัดแก้วบาสูบอย่างนี้แหละ
สลักแก้วค่ะมันเมียนดอมจะลาดเลยเลย
อันนี้น่าจะเดือนกว่านะสลัดแก้ว
ก็บอกคนนี้เนี่ยเกจิคนนี้
ยังไม่ม้วนเหมือนกะหล่ำปี เดือนกว่าต้องใช้เวลานานหน่อยแต่น้ำหนักก็ดีอยู่นะอันนี้ก็ใหญ่ สวยมาก อะไรคะปะก็จะเละฟิเล่นี่
ไม่ใช่เส้นนี้
ฟิเล่ ฟิเล่นี่ก็สามอาทิตย์อยู่สามอาทิตย์ก็สวยกำลังดีเลยปลูกสี่อาทิตย์ก็เก็บได้แล้วนะ สี่อาทิตย์ห้าอาทิตย์ นี่ก็สวย ก็ประมาณนี้อันนี้มันมีต้นอะไรแซมเข้ามาด้วยเนาะ อ๋อไม่ใช่ต้นเดียวกัน
เนี่ยโอ้ยฮ่องเต้โล
ค่ะฮ่องเต้ฮ่องเต้นี้โลหนึ่งเหรอ
ใช่
โลละเท่าไหร่
โลละสี่สิบ
โลละสี่สิบว่าถูกมากเลยนะเนี่ยโลหนึ่งมันก็ได้เยอะอันนี้เท่าไหร่อ่ะอันนี้กี่โล
เนี่ยโลละห้าสิบ โลละห้าสิบจะสองโล
สองโล สองโลได้เยอะมากเลยนะ
อืม
นี่ละแรก
โลนึง
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขอวางไว้นี่ก่อน
สนใจไหมสนใจได้สั่งจองได้นะ
อันนี้ก็โล สั่งจองได้ใช่ไหมส่งอ
ของพวกนี้ต้องจองค่ะถ้าไม่จองไม่ได้นะคะ
ส่งออนไลน์ได้ไหมจ๊ะ
ได้ แต่ค่าขนส่งถ้ามีโปรโมชั่นก็ฟรีถ้าไม่มีโปรโมชั่นเราก็
ต้องออกเอง
ออกค่าขนส่งอีกนะไม่แพงค่าขนส่งรอบนึงถ้าสามสิบโลน่าจะอยู่ที่ร้อยกว่าบาทเอง
อือฮึ
ส่งกรุงเทพนะคะ ถ้าเชียงใหม่น่าจะถูกกว่านี้
ส่งส่งห้องเย็นหรือว่าอะไรอ่ะ
เอ่อห้องเย็นจ้ะ
โอเค
ฝากเขาห้องเย็นค่ะ
โอเค bye bye ไปแล้วนะ
ค่ะ
ตับลื้อเที่ยว เออ bye bye
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ต้องเกิด